เป็นซาคุที่ทำรายละเอียดบนตัวหุ่นมาได้โคตรดีแถมยังปรับดีไซน์มาใหม่ให้ดุดันไม่เกรงใจใคร รีวิว high grade MS06F Zaku II F Type SOLARI หุ่นจากภาค Gundam Requiem for Vengeance นี่ก็ถือว่าเป็นซาคุอีกตัวที่ผมชอบมากๆ โดยดีไซน์ที่ปรับมาใหม่ให้เข้ากับตัวในซีรีส์แล้วเนี่ยยังทำรายละเอียดบนตัวกันพลาได้โดนใจใครหลายๆคนด้วย ซึ่งตัวนี้ผมได้ประกอบตัดเส้นติด decal น้ำแล้วก็พ่น clear กึ่งเงา โดยจะมีแผงประกอบทั้งหมด 7 แผง การประกอบนี้ถือว่าต่อง่าย ต่อสนุกและแยกสีมาได้ดีเลย และส่วนดวงตาเนี่ยผมก็ได้มีการทำสีสะท้อนแสงเอาไว้ด้วย อาวุธที่ให้มาเนี่ยก็จะมีmachine gun หนึ่งกระบอก Heat Hawk ที่มีตัวล็อกเอาไว้ติดด้านหลัง missile pod ที่ติดตรงขา shoulder shield ที่เป็นโล่มาตรฐานของซาคุ และยังมีปืนที่ติดอยู่บนโล่อีกด้วย ในเรื่องของจุดขยับก็ถือว่าทำมาได้แข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นได้อิสระมากกว่าตัวปู่ EX โดยรวมคือทำมาแน่นทั้งตัว สามารถยืนได้โดยไม่ล้ม ส่วนที่ต้องระวังคือข้อต่อตรงหัวไหล่และช่วงต้นขาที่จะแน่นๆ ขยับแรงๆเนี่ยมีโอกาสขึ้นฝ้าและหักได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มีการทาวัสลีนเอาไว้ เพื่อให้ตอนขยับเล่นเนี่ยจะได้หมุนง่ายขึ้น โดยรวมถือว่าซาคุตัวนี้ทำมาได้ดีไม่แพ้ตัวปู่ EX เลย ทั้งในเรื่อง detail จุดขยับและดีไซน์ทำให้ซาคุตัวนี้มีเอกลักษณ์และความดุดันที่แตกต่างจากซาคุตัวอื่นเรียกว่าถูกใจสายเก็บโมโนไอแน่นอน ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ